โอเคครับพี่น้องสวัสดีครับผม EP นี้ก็ โอ้ย กวนแท้ EP นี้ก็จะออกล่าออกเดินทางเนาะ ไปหา กบ มาประจำฟาร์ม เดี๋ยวก็จะ ออกเดินทางไปกับจ่าเล็ก เจอกัน ไป ฟาร์มกบกันเฮา นี่ อาบน้ำแต่งตัวรอๆไป สองคนกับจ่าเล็ก เจอกันอยู่ฟาร์มกบเฮา ออกเดินทางกันเฮา ยังไม่ได้แต่งตัวอยู่ กำลังเจรจากันว่าสิ จังไดมาจังได ก็เลยสิพาจ่าเล็กออกเดินทาง จักหน่อย ว่าซะเถาะ กับหมู่ไปฟาร์มกบเลยเจอกันพุ่นครับพี่น้อง นี่ เจอกันอยู่ฟาร์มเลยครับผม ไปเจอกันพุ่นครับผม โอ้ย กบคือโพดแท้จ้า โอ้เลี้ยงอีสี่ผัดอยู่มันโอ้ย โอ้ย ห่วยเลยจ้าโอ้ นี่ เล่นแมวรุ่นนี้เลย โอ้โห โอ้ยเอาไปตายกันยังว่าแน่นอนรุ่นนี้เนาะ โอ้โห โอ้โห คักบ่มึงบาดนี่ จังบ่นี่ แม่นเบิดตัวนี้ โอ้ยเยอะบักหลาย โอ้ย โอ้โห โอ้ย กบตัวน่ะ อย่าจื้อบาด นี่
ตอนนั้นมาบ่มีหยังบ่
โอ้
ขายจนสิเบิดเนาะ
จังจัง อื้อพุ่นน่ะ โอ้จังเลยดอก ปุ้ย ยังรุ่นนี้เลย
เอาตัวละ5 บาทไปเลี้ยงก็พอดีเลี้ยงกินตัวละ5 บาทเบิดบัดนี้ตัวละบาทก็สิพอดีเลี้ยง
เนาะ
เลี้ยงเป็นรุ่นเอา เลี้ยงเป็นล็อตเป็นรุ่นเอากินตัวนั้นเบิดก็กินตัวนี้
จัดเบิ้ง
เอาจักร้อย
เอาจัก100นี่นะ
100ก็500
เอ้ยเอาจัก200ก็ได้เป็น1,000
200ก็1,000
1,000เอาพันเงินนี่ละ โอ้โห
ข่อยบ่มีเบอร์โทรเจ้าเพราะว่าเจ้ายากข้อยก็เลยบ่ได้โทร
ข่อย ช่วงนั้นเจ้าโทรมานั่นข่อยยากพอดีพอดีเลย
ว่ายากนำยายป่วยก็เลยบ่
ยากนำยายป่วยที่บ้านก็เลยบ่มั่นใจเทิงก็สิเฮ็ดก็พักไผ พ่อก็ หลายเวียกแล้วอยู่หั่นก็เลยโอ๊ย
ก็เลยบ่โทรหาว่าจับใส่เดียวกันให้ แต่ว่าถ้ามันใหญ่มันก็คือกัดกันแต่ว่ายามจับก็คือสิพยายามจับให้มันเป็นกบใส่เดียวให้
บ่ โอ้ โอ้ย บู๊ย ผัดซ่อนมันเลย อือ นี่ อือ คักคัก โอ้โห อุ้ยเต้นเป็นยียายเลยฮะ ต้มบ่ ต้ม เฮ็ดหยังก่อ ต้มบ่ฮะ โอ้ย อีจ้าว่าต้มๆมามักอยู่บ่กบอะ มักจ้านี่มักกบ โอ้ย เกงแดงนี่มึงได้มาให้ใส่จ้า ใครเอาเกงแดงให้มึง เอ๊ะแล้วก็ต้มๆบ่ ฮะ เจ๊ไง ต้มอยู่บ่ โอ้ยต้ม โอ้ยอ่อนซ้อนแฮะ โอ้ ย จังจังจัง อืม เอ้ย โอ้ย เป็นยั่วๆเลย
เรียกว่าเนาะ
มันก็มีหลายขาอยู่ตัวเนาะ หลายไส้อยู่ ตัวกินเก่งตัวกินบ่เก่งแน่เนาะ ต้มๆมาจ้ะ จ้าเห็นหลายต้มต้มต้ม <laughs> ต้มต้ม มองเก่งนะกูมึงเอามึงกูบ่เห็นมึงใส่เสื้อกางเกงแดงจ้ะ โอ้ ติดครับ ส่วน โอ้โห บู๊ยหวก หวกเอเล่เลย ยังบ่เห็นมันตัวน้อยแฮง ปานนั้นดิ นี่ลูกมันจ้า เป็นจั่งใด แจ่มแฮงเว้ย ลูกหวกลูกหวกเอ้ย โด่งๆเลย
นี่ละซุ่มนี่ประมาณเดือนหนึ่ง
โอ้
เดือนหนึ่งจังสิได้เป็นกบหน่อย
อันนี้มันได้จักมื้อแล้วนี่
มันผสมได้อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งบ่นี่
แม่น
โอ้ย
กำลังเอาเต้าหู้ให้กิน
เอาหยังให้มันกินมันหวกจังซี่
จากอาหารปุ่น
มันมีพร้อมบ่
เอาเต้าหู้ให้กินแล้วก็เอาอาหารปุ่นให้กิน
โอ้ ไปแล้วบ่จ้า โอ้กิ่งแดงนี่ไหม กางเกงคือแดงดีแท้ <laughs> โอ้ หุ่นฟาร์มเพิ่น กบโอ้ยสวยเลยว่ะ ฮะ มันมีไส โอ้ย มันบ่ตกกันละ มันเซาตกแล้วฝนน่ะ ยังมันเซาๆ เซาๆ ตกอยู่ โอ้ย มักหลายเกงแดงนี่ ท่านได้แต่ไรมาหรือ <laughs> เอา มา พี่น้องเฮา มื้อนี้มาจับกบ ปล่อยกบ เอา มื้อนี้เฮามาจับกบกัน นี่ล่ะ ถ่ายลงไป กบ พี่บุ้ย โอ้ย มา เดี๋ยวสิตักมัน ตั้งตรงๆ มันกล้อง พี่ หาผู้จับนำเลยติล่ะ เอาไปจักหน่อย เดี๋ยวมาจับกบกัน มันก็เด็ด มันก็เต้นบ่ เดี๋ยว จับสิลงใส่ถัง อย่ามันเต้นออก โอ้ เต้นออกซะ มาใหม่แบบนี้บ่เวิร์ก เอา บ่เวิร์ก เต้นบ่วะ เต้นอยู่หน้าวะเนาะ จับแนวใดมันสิบ่เต้นออกวะ เพราะกบมัน โอ้ ใส่กระสอบคือเก่าดีกว่า มา มา ระบบกระสอบดีกว่า ถ่ายอยู่บ่นี่ จับกบ อุ้ย กบ อุ้ย สวยเลยพุ่น เดี๋ยวเอาลงไปปล่อยกระชัง ระบบกระชัง สั่งกระ พอดีกบมันก็หลายอยู่ละ เดี๋ยวเอาลงไปปล่อยกระชัง 200 กว่าตัว ซื้อมาตัวละ 5 บาท คุณน่ะ อุ้ย กบ โอ้ เต้นออกก็มี <laughs> ไปคักนะ เต้นนำก็มี มันบ่ไหวดอกกบเลี้ยง มันอ้วนนะ บ่คือกบบ้านเฮา ถ้ากบบ้านบ่ทัน ขอดมันแล้วเขาบ่ได้เต้นออกนะ มันก็ไปเลยติ นี่ โอ้ หลายหลาย ไม่อยากจะเอ่ยพี่น้อง ถ่ายเพิ่นเห็นได้ติล่ะ นี่ เอา เดี๋ยวจังไปรอตอนปล่อยกระชังเฮาบาดนี้ จังไปเจอกันที่พุ้นเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตจับกบแป๊บนึง เอานี่ พี่น้องบาดเฮาจับแล้ว กบ 100 ตัว ที่จริงซื้อมา 200 เอา ถ่ายในนี่เพิ่นเบิ่งนะ นี่ โอ้ย ยังไง เห็นยังไงน่ะ นี่ โอ้ย เอา 200 ตัว มือกล้องกะ มือใหม่ เอานี่ ประมาณ 100 ตัว เพราะว่าแบ่งกันคนละครึ่ง ไปเบิ่งในกะละมังก็ยัง ในโอ่งก็ยังอยู่ เฮ้ย นี่ในโอ่งก็เอาไว้อีกแบ่งกันนะกับหมู่ นำกัน โอเค ไปพุ้นเลยเฮาบัด มาพี่น้อง บัดเฮาก็เอากบลงทั้งเบิด 100 ตัว แต่บ่ได้นับดอก กะเอาจัง แต่ว่าเอามามัน 200 อยู่แล้ว อื้อหือ ย้วยเลยพุ้น โอ้ ขี้แตกก็มี ตัวนี้คือสิบ่รอดดอก เอาออกก่อน แน่ๆๆ นี่ๆๆ ไส้แตกละ เดี๋ยวๆๆ อันนี้ไส้แตก บ่รอดดอก ไส้แตกละ ปล่อยหยังมันไส้แตกก็ตายติ ก็เอาไว้อ่อมตินี่ นี่การเดินทางมามันไส้มันหลุดนี่ มันก็จะบ่รอด โอ้ ตัวบักงามหนึ่ง ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาเนาะ เฮาเอามา ก็มีการตายแหน่เกิดขึ้นละ มันสิบ่สมบูรณ์ทุกตัวดอก มันสิบ่รอดทุกตัวแล้วไป นี่คือกบปล่อย ตัวนี้ก็เอาไว้นี่ซะก่อน โอเค คอกก็คอกแบบเร่งด่วน คอกแบบบ่ได้แบบเอามาปุ๊บก็ตั้งเลยนี่ ระบบคอก แบบเร่งด่วนเลย นี่ แบบมาแบบด่วนจีเลยเด้นี่ ตั้งแต่เข้าไปฟาร์มยังบ่ได้คิดว่าเด้นี่ พอดีหมู่พวกก็โทรมาว่า ไอ้กบอยากเลี้ยง ก็เลยพอดีคุยกัน ไหนๆก็สิไปแล้ว ก็เลยไปเอามานำ นี่ระบบคอก กบเลี้ยงทั้งเบิด 100 ตัว แต่ว่าจะครบ 100 บ่ เดี๋ยวจั่งนับเอา เพราะว่านับในไอ้ถังแบ่งหมู่นำผู้ละ 100 โอ้ นี่ก็บ่น้อยเด้นี่ เพิ่งเดินทางมาฮอด เดี๋ยวให้เพิ่น เดี๋ยวสิเปิดน้ำเขาอีกอยู่ เดี๋ยวเฮ็ดหลักใหม่ เพราะว่าหลักนี่ เมื่อกี้น้ำออกฝั่งนี่ เดี๋ยวสิขยับหลักขึ้นอีกอยู่ นี่ก็สิดึงหลักนี่ขึ้น ดึงมุมมันขึ้นก่อน น้ำมันล้น โอ้ย กบพี่น้องบ่อยากจะเอ่ย เอเล่ เอ้า คนเฮาเนาะ บ่ได้อย่างหนึ่งก็ต้องอย่างหนึ่งละ เลี้ยงแต่มั่วน้อยๆน่ะยังบ่ใหญ่ นึกว่าตัวละ 5 บาท ตัวสิบ่ใหญ่นั่นนะ ที่ไหนได้ โอ้โห 5 บาทนะ 5 บาท นึกว่าสิโตส่ำนั่นน่ะ นั่นๆๆ ตัวน่ะ อันน่ะ ขี้บ่นะ หรือมันไส้แตก เดี๋ยวเบิ่งก่อน เช็คก่อน ถ้ามีตัวไส้แตกก็สิเอาออก ก็สิเอาออก มันบ่รอดดอก เนี่ยมันทับกันเนาะ มันหลายแฮง นี่โอ่งก็ยังเอาไว้ให้หมู่นี่ นี่ เดี๋ยวสิเติมน้ำอีกบาดนี่ เดี๋ยวส่วน ขอนไม้ขอนมือก็ยังเอาจังสิเอาไอ้ ปลากระเชียหลังคามุงมาเนี่ยยังบ่มีเลยเดี๋ยวเอามาแบบเร่งด่วนครับ ยอมรับว่าด่วนเลย มาถึงก็จวดกันเลยหลังจากเฮาไปเอามาจากฟาร์ม ที่เห็นนั่นล่ะถ่ายในฟาร์มก็ถ่ายแบบ บ่ได้เพราะฟ้าวแห้งไปเอาแบบฟ้าวๆบ่มีเวลาถ่ายปานใดเพิ่นก็ฟ้าวคือกันเจ้าของเพิ่นสิไปธุระ ก็เลยจำเป็นแบบ ต่างฟ้าวนี่บ่คิดว่าสิได้กบเลยมื้อนี้ หมู่คุยกับหมู่ก็เลยว่าได้เนี่ย โอ้ตัว5 บาทก็บ่น้อยหรอกครับพี่น้องเอ้ย คักๆๆของเขา โอเคพุ่นนะอุ้ยเส้นยุ่ยๆเลย ช่วงนี้ในช่วงจูนระบบ ไอ้นั่นก็คอกเก่าอยู่ฝั่งนั้น ขนาดไอ้กระชังนี่ยังไปเอานำพ่อใหญ่แบบด่วนๆเลยเด้นี่เพราะว่ากระชังเพิ่นมีเพิ่นสิขายให้ เพิ่นซื้อมา กระชังก็แบบเร่งด่วน ยังหลังคาบัดนี้ ตัวนี้ก็เป็นไอ้บ่อกบเก่า บ่เก่าแล้วล่ะก็รุ่นน้อยวันเถาะก็มีแต่ตัวเป็นโรคเป็น บ่ดีดอกกบนี่เห็นบ่สิตายอีกแล้วนี่ อันนี้ก็กบธรรมชาติเห็นบ่นี่มันก็บ่รอดดอกนี่ มันเป็นแผลเป็น จ่อยๆเป็น จังไดมันบุนี่เป็นโรค เนี่ยหัวก็บาดๆเบิ่นๆนี่ บ่น่ารอดอ่ะเดี๋ยวสิเอาออกปล่อยธรรมชาติไปเลย ถ้ารอดก็คือรอดนี่ เห็นบ่นี่จ่อยเขากบธรรมชาติได้จับมา หมูจะกินหัวอาหารเอาไป โน่นไปก็ตายล่ะ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยตายล่ะนี่ นี่ นั่น โอ้ย เอาว่ากันไป มันเป็นกบจับมาก็เลยตัดสินใจไปเอากบใหญ่แต่ว่ากบที่เป็น ซื้อมางวดแรกๆก็มีอยู่นี่นี่นี่ตายอีกแล้วเห็นบ่นี่ แต่ตัวตายนี่ ตายไปตายมื้อนี้ตายหลายแฮงมื้อนี้ แฮงตายหลาย นี่ม่วนนี่มันรอดอยู่ดอกนี่ เพราะม่วนมันเป็นกบเลี้ยงนี่ เนี่ยกบพันธุ์เขาซื้อมาแต่ฟาร์มแต่ข้ามเป็นหัว ก็ตายยากอยู่กินอาหารเก่งอ้วนดี ก็เลยตัดสินใจเอากบฟาร์มมาจังซี่ล่ะย้อนว่ามันจังซี่ล่ะไปเอากบธรรมชาติแล้วเลี้ยงยาก อนุบาลยากมาก เนี่ยจังซี่นี่ จังได๋ก็รอดนี่นี่ สมบูรณ์ดีทุกตัวนี่นี่ เบิ่งบ่ยากเลยกบเลี้ยงนี่เนี่ย รอดเบิดนี่ อ้าวตัวนี้ก็สิเอาไว้นี่เห็นบ่นี่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆโอ้ยกินอาหารนี่เบิ่งที่ตุปุอยู่ นี่ กบบ่ถึงเดือนยังวะ โพดแล้วเดี๋ยวสิคัดเอาแต่เฉพาะตัวกบบ้านเอ้ยกบไอ้กบเลี้ยงเอาเชียวไว้นี่ถ้ากบม่วนกบบ้านก็ ตายก็เคลียร์ถิ่มเคลียร์ถิ่มตัวเอามาน่ะมันตายเนาะ ตัวได้รอดก็เอาฮ้อนละเอา ว่ากันไปมื้อนี้มันก็ตายเบิดมื้อละ อาหารก็บ่กิน โน่นให้ก็น้ำเน่าดูที่บ้าน อันนี้คอกนี่ก็ว่าไปนี่ เจอของแท้เขาคือคอกนี้ รุ่นนี้ จังได๋ก็รอดรุ่นนี้ โอเค เอา ก็ ประมาณนี้แล้วสิเฮ็ดคอกอีกบาดนี่ นี่ เป็นย้วยๆเลย เดี๋ยวค่อยสิ อัปเดตให้เบิ่งอีกเรื่อยๆ นี่กำลังเริ่มเลยนี่ บ่อนี่กำลังเริ่มเดี๋ยวกำลังเติมน้ำ เดี๋ยวจะขุดเสาใส่อีกแบบเร่งด่วน เสาใส่มุมหน้า แล้วก็ข้าง แล้วก็ข้างนั่น ก็พอดีจบ เดี๋ยวเปิดน้ำใส่อีกเพราะว่าเดี๋ยว คอกมันยังบ่ ทันเรียบร้อยอยู่ ตีคอกแล้วสิเปิดน้ำใส่ ใส่กบเบิ่งติล่ะ งามๆ 5 บาทได้นี่ ตัวละ5 บาท นี่ตัวละ5 บาทเดี๋ยวเติมน้ำเติมหยังแล้วเดี๋ยวจะให้อาหารบาดนี้ สมบูรณ์ทุกตัว ตัวใหญ่มาก5 บาท ได้มา200ตัวเอามา1,000มาแบ่งกันกับหมู่คนละ100โอเค สมบูรณ์อยู่ดอกเขาเลี้ยงตายแล้วจักสิวางได้บาทเซาเลี้ยง ถ้าเลี้ยงรุ่นนี้ตายแล้วสิเซาเลี้ยงเอาซื่อนี่ เดี๋ยวจะสิหาแนว เดี๋ยวสิหาแนวมันให้มันบังบาดให้มันง่อยให้มันหลบเดี๋ยวสิจังจัดระบบตอนนี้เอาลงซะก่อนเพราะไว้ในโอ่งย่านทับมันตายนะโอ่งมันน้อยแฮง กบมันหลาย บู๊ย ส่ำนี้ก็พอใจแล้วสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มันต่อไปเด้นี่ เลี้ยงเฮ็ดน้อยเฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์ดอกก็ว่าซื้อมาน่ะ เอา EP นี่ก็ คงจะประมาณนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ช่องสมปีสมปุย เพื่อเป็นเขาเรียกว่าแนวทางกระตุ้นต่อมอยากเอ้ยพ่อแม่นดีเพื่อเป็นแนวทาง เพื่ออยากไปสานต่ออันนี้ต่อ ก็กระตุ้นเนื้อแล้วนี่เพราะว่าเฮ็ดกินเอาไปต้ม เอาไปป่นพอดีพอดีนี่กำลังป่นเลยนี่ ต้มส้มนี่ก็แซ่บนี่รุ่นนี้ นี่แหละกบกำลังกินแซ่บรุ่นนี้เลยอันใหญ่หลายก็บ่เป็นตากินปิ้งแล้วรุ่นนั้น นี่คันรุ่นนั้นก็ปิ้ง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสมปีสมปุยในเด้อครับเด้อ ลืมฝาก เนี่ยครับ อันนี้ยังบ่แล้วกับระบบกบอยู่นะ มื้อนี้ก็คือสิเป็นการ มาจนค่ำยังว่าจนมืด ฟ้าวหลาย ฟ้าวแห้งไปจนช่วงค่ำๆเว้ากันปุ๊บก็ไปปั๊บเลยมื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดคอกให้หมู่นำอาจารย์ได้เดี๋ยวสิถ่าย ภาพ มาฝาก FC ว่าขยายพันธุ์หมู่อยากเลี้ยงนำกบพอดี อ้าวมาบาดนี้ คอก ถัดมาอีก
ไปแล้วฮะ
คอกของเพื่อนไป ฮึม เบิ่งเอามันจำไหนเท่เบิ่ง
ไปเลย
ไปนี่
ไป
นี่
ไป
พูน พูนหน่อยบ่เจ้าว่า
เนาะ
เว้ยกระต้มแซ่บพูน
เดี๋ยวออกไปเองมันหน่อย
ครบ100ตัว มันก็สิไปเองมันโอ้
ไม่เอาอาจารย์นี่ตัวนึงสิตายไปได้มั้ย
เออแต่เราเอาตัวนั้นมันเต็งตายบ่ว่าตายนะมันถึงมาหั่นนี่ เอามันเคลียร์เบิ่งหาไม้เคลียร์เบิ่ง มันสิไว้ว่าแท้ หึ
ปีนเนี่ย
เอาล่ะมันคืออันนี้มันเต็งมั้ง
เนาะเขาเต็งมันบ่จักแล้ว
ปิ้งก็ได้เอ้ยยังอยู่ดอกเอาไม้เคลียร์เบิ่ง โอ้ยออกมาเมื่อกี้นี่สิมา
นอนน่าจะดี
โอ้ย โอ้ ปีนตัวนึงเว้ย ไหนว่าขึ้นบ่มันก็สิเต็งไว้จังได๋ เมื่อวานเขามาฮอดพุ่นยังบ่เห็นเป็นหยัง เอาขึ้นมึงง่อยเบิ่งได้บ่ได้ก็เอาไปปิ้งไงปิ้งได้ คือบ่ตายแล้วนะเอาขึ้นมาเลย ให้เอาไปปิ้งก็ได้ตายแล้วเคลียร์มาเลยบ่ลง
บ่อยู่เนาะ
บ่อยู่บ่อยู่ขึ้นมา ตัวเดียวดอก เออเอาไปปิ้งมัน อ้วนดีคือหยังนี่ไปป่นก็ได้ต้มป่นกิน ในน้ำติ่งๆนี่แล้วขึ้นมาเลยบ่ลงอีหยังวะ
บ่อยู่เนาะ
เอาออกมาเมื่อกี้
ตายบ่อยู่
บ่อยู่หรือมันอยู่ บ่อยู่แล้วเอาขึ้นมาโลด เอา
บ่อยู่
โอ้ยเหลือบักหลาย พอดีทดลองซิม ขึ้นว่าเอาไม้เคลียร์
เดี๋ยวไปตะปุ่นนี่คือได้ ขันแนวบ่อยู่ขันแนว
คุณน่ะอวยสวยอยู่กบ ขึ้นว่ามันมือเนาะ คุณน่ะ จังจังจัง โอ้เตียนขึ้นมา ถึงว่า มันเข่งให้เนาะโอ้ยเคลียร์เคลียร์ เคลียร์มาฟังพี่เบิ่ง
บ่อยู่หรอก
นี่อุ้ย
ฝนใหม่แล้วขวบเก่า
บ่
ก็สิว่าไปพุ่นกันเดี๋ยวจักหน่อยไปเอาปลาแดก
เอาขอนใหม่มาที่ว่าไป
ขอนใหม่มาใส่บ้าน ตัวมาเบิ่งที่ละนี่งามบ่กบ เออตัวบ่ต้องไปเลี้ยง
เครื่องกับจัง
เอาง่ายว่า คันเอาหวกเอาหยังมาก็ย่านมันตายคันรุ่นนี้บ่มีตาย
แม่นรุ่นนี้
ตัวเลี้ยงไว้เถอะแฮงใหญ่โอ้ยกบมันบ่ได้ซ้ำ อู้ยคันอาหารมันถึง
โอ้ยซ้ำนี่ก็ดีแล้วรู้ล่ะ
รู้แล้วอ้วน
เพราะว่าเฮาตกส่งไปบัดนี้ก็ให้เฒ่าแก่แล้ว
เออนี่ล่ะเนี่ย
โอ้ยซ้ำนี่ก็ดีล่ะ
คอกแก้วเลย เหนียวเอาง่าไม้มาใส่เลยบ่ต้องไปอีหยังพิธีรีตอง
เกิน
เกินมาเบิ่งแม่มึงสิเลี้ยงบ่เนี่ย เออได้เลี้ยงวะ เออเอาว่างๆ ติดๆกับน้ำจักหน่อยมันก็สิง่อยครึ่งนึงนั่นดิเออ
ซ้ำนี่ก็พอบ่เต็มไปบ่เลยไปไกลมัน
เอาอีกอยู่บ่
อันนี้ดิทอนเอามาเบิ่งน่ะ เออนี่ มื้อเช้าเอา
เอาพอละพอละ
หวานไปเลย
นี่ดูเห็นสิได้
เออเฮ็ดจังซี่เอาอย่าไปใส่กระจกมันบ่ดี
เออ
มันตัก
โอ้ยเดี๋ยวมันกินบ่ลาม เดี๋ยวมันกำลังตอด
กำลังเริ่มแล้ว
มีความสุข
เออก็ยามมื้อเช้า
แม่จะให้เกียร์ทุกเช้าได้
เช้าแลงตื่นขึ้นก่อนไปโรงเรียนก็หว่านได้
โอ้ยจีก็อยู่ได้อันนี้แล้วเนาะนี่
พอแล้ว
เออเอาละพอแล้วนี่
โอ
พอแล้ว
พอ้แล้วนี่ซ้ำนี่ละ
มันได้กบโว้
นี่มันสิมากินเองมัน
เออขอบคุณหลายๆเพื่อน
ไปส่วนเออนี่โอ้ย
โอ้ย
งานง่ายๆหนึ่ง
ยังซ้ำนี่ก็อันนี้เลยเนาะบัดนี้ค่ะ
มันก็ค่อยไง
อันจักโดนบ่มันใหญ่อาทิตย์หนึ่งนี่
มันเด้ มันก็ค่อยใหญ่ขึ้นเรื่อยมัน
โอ้ยก็ใหญ่อาทิตย์หนึ่งก็แป๊บ
กับ
ก็ค่อยใหญ่ขึ้นเรื่อย
เดียวเออมันสิขึ้นไปตามพัฒนาการ
การโอ้
มันก็ค่อยใหญ่ขึ้นไป
ก็
เอาง่ายว่า
เรื่อยคือเลี้ยงไก่เดี๋ยวเขาเลี้ยงไก่หน่อย
ดีแล้ว
เลี้ยงอีก
มันก็ยังค่อยขึ้นไปเรื่อย
เดือน หนึ่งเดือนกว่า2 เดือนนี่
พวกนี้ว่าตัดใหม่ตัวนี้
โอ้ผมมาตัดใหม่
เลี้ยงอีกตัวเลี้ยงไว้อีก2 เดือนนี่ใหญ่เลยใหญ่แบบเต็มที่เลย 2 เดือนนี่
ตัดไม้ตัดใหม่ข่อยนั่นแหละมันพันได้เบิดจังว่ามันไปเอาใหม่ สิไปเอาใหม่อ้อย
2 เดือนนี่ใหญ่เต็มที่เลย
นั่นนะก็จะค่อยใหญ่เรื่อยเนาะ
อันนี้มื้อนี้วันที่ใดโอ้ยวันแม่พอดีจับง่ายๆวันแม่
วันแม่
เออว่ะ
นี่
แม่เด้อ
ดีแล้วละ
ลงวันแม่
วันแม่ก็ได้เลี้ยงกบ
เอออันนี้ดิก็เลี้ยงที่ไหนพุ่นน่ะบักใหญ่หนึ่ง
เออรุ่นนี้พอดีโอ้ยซ้ำ
พอดี
นั่นนี่ไม่ใช่เห็นว่ามันสวบอยู่นั่น
นี่ก็รู้แล้ว
กินก็ได้นี่รุ่นนี้ผมปนก็กินได้ได้นี่คันตามหลักว่าคันเฮาไปไต่ไปใส่เบ็ดกบได้ก็รุ่นนี้ก็เนี่ย
บักหมีมึงยามึงอย่าเขามาสวบด้วยมึงนั่น
ใส่5 บาทนี่หมู
อู้นอพุ่นน่ะ
โอ้น่ะหัวเขียวหัวหยังคือกบหน้าเฮาอะน่ะซ้ำกบหน้าได้นี่
เขาก็ซ้ำเกิดกบหน้าเฮาเด้อเนาะ
ก็เบิ่งให้ดีก็กบหน้าได้นี่
ก็มื้อนั้นล่ะมันไตมานี่โตซ้ำได้เนาะ โตน้อยกว่านี้อยู่น้อยกว่านี้
สองตัว
เออเดี๋ยวมันมากิน
อยู่ นี่มันมาแถวนี่ละ2-3ตัวมา
มันบ่ได้กินแต่ว่านไว้นี่เอามาก็บ่ได้หาอาหารเพราะในโอ่งเลยบ่อยากให้ย่านน้ำมันเน่าแห้ง
มันขี่เนาะ
มันขี้น้ำแน่ทั้งหยังแน่
บัดอาทิตย์หนึงบ่จังเปลี่ยนเที่ยหนึงหรือจังได
อาทิตย์หนึงยังเปลี่ยนน้ำก็ได้เพราะว่ามันบ่ได้อันนี้แล้ว
นั่นล่ะกะว่ามันดำมันหยังจังซี่เฮาก็เบิ่งเอาแม่นบ่
มันดำมันหยังตัวมาเบิ่งก็ฮู้ดอกว่ากินมันเป็นฟองเป็นฟอดกินเหม็นนี่
มันดำน้ำแล้วปื้อว่าไหม
ว่าอยู่นี่มันบ่อิหยังดอกหุ่มอยู่เด้นี่
บางเทื่อน้ำเขียวซื่อก็บ่ได้เน่าเด้
บ่ได้เป็นหยังมันพอดีแล้วมันเป็นหุ่มผ้าพอดี
อย่าไปว่ามันเน่า มาเบิ่งฟองน้ำถ้าฟองเป็นฟอดเป็นหยังน่ะฟ้าวเปลี่ยน
แต่ว่าตัดอันนั้นบ่ ได้ว่าไว้จังซี่ซะก่อนเนาะเพราะว่ามันห่มอยู่นี่อยู่นี่มันบ่ได้เป็นหยังเด้
เอาไว้สิละพอแล้ว มันห่มแล้ว บ่ต้องไปตัดอย่าไปแต่งมันต้นไม้นั่นบ่เกี่ยว
แม่นมันห่มอยู่เด้นี่ยามมื้อนี้
อันนี้ไว้เครื่องนึงให้มัน
บัด
ได้ละ
เต้นขึ้นไป
ยามมื้อแลงนี่ห่มนี่
อย่างนี้เนี่ย
มันแดดแต่ยามอันนี้ล่ะ
เขาก็หาผ้ากันผ่านมาบังกันได้ผ้าแพร่ขาดแล้ว
เออ
เออ
ผ้าห่มขาดจำนึงมาดึงเขาหันมา
แม่นๆ
มาดึงใส่กันนี่
บัง
หลายโพดผ่าน
บังแดด
นี่เขาดึงแต่ลัดไปทางนั้นก็ได้แม่น
คนหนูขาด
เออ
บ่เขานี่ตัวนี้มันก็มีห่มอยู่เขาลัดตะแกนั่น
แต่ว่าช่วงนี้มันก็บ่ค่อยอันนี้ดอกมันฝนแม่
เออคันแดดมันแห้งถ้ายามหน้าร้อนหน้าแล้ง
กันแดด
เดี๋ยวเฮาจังสิอันนี้
ตัวก็เบิ่ง
เดี๋ยวหยุดงานนั่น
ต้นสร้างไว้แล้วมันอยู่หันนอน
เออนะ
ดึงเดี๋ยวสิดึงมันมาพี่อยู่ดอก
บังไว้แล้ว
หาผ้าหาแพรมากังเอาก็ได้นี่ก็อยู่แล้ว
แม่นเพราะว่าช่วงนี้มันอันนี้อยู่ดอก
เออมันกบก็มักแดดอยู่ดอกเที่ยกับ ตากแดด
โอ้ตัวนี้ไปหมดแล้วง่วมดึงมาชักหน่อย
เออเอามาสิล่ะอ้าวดึงมาก็มัด
ดึงมาบ่
เดี๋ยว
เด็ดเสือกฝาก
เอาเสียกฟาง
ฟังจองใหม่เนาะ
นั่นนั่น
จองไว้ที่ล่ะโอ้ยง่าย
นี่เอากันนี่เนาะนี่เลือดเอา
เออเขาก็จังว่าน่ะที่เขาก็ว่ามัน
เออ นั่นนี่มันหักมาแล้วตัว
มันหักแล้วพอดีหวานเอา
เออนั่นเขาก็จังว่าเขาเห็นอยู่หั่น
เอาเสียกมา
เดี๋ยว
นั่นเดี๋ยวเอาฟางมาจ้ะ
เอามาตัดหรอกนะ
โอ้ยผูกไปโลดผูกไปโลดแล้วพวก
ถือมาเลย
เอาบอลนี่เขาก็
มีจับ เออมัดไปโลดหลายอยู่ดอก
เออมัดพอมันกันพอมันทำเลี่ยมๆแล้ว มัดสนมันน่ะ
แม่น
พอมันเส้นเลี่ยมเนี่ย
เออจังว่ามันหนึ่งไปหันกับพอดีนี่
นี่
โอ้ยซ้ำนี่ก็อันดีละ
โอ้ยก็ดีถั่ว เลี้ยงง่ายๆกบมันใหญ่ไปแห้ง ตัวบ่ต้องไปเลี้ยงตัวน้อยๆมัน
นี่ดาพอดีเฮาก็จังว่า
อันตรายการตาย น้ำบ่ดีก็ตายเร็วตายยังตายเวียนตายบวมน้ำบวมยังรุ่นนี้มันก็ เปอร์เซ็นต์ หลอดมันหลายแล้วนี่ เลี้ยงรุ่นนี้บ่รอดที่ว่างไหนเดียว สำคัญอาหารอย่าขาดเท่านั้นล่ะเห็นบ่มันก็มามุดกินเห็นบ่ ว่ามันก็สิมากินเองมันเดี๋ยวตัวนี้คนนี้มันก็มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโลดล่ะ
เออโอ้ยดีแหละซ้ำนี่เพราะว่ามันก็ตั้งใจไว้อีหลีคือกันกับเรานะก็พอดีละ
นี่มันอยู่ ง่ายกบกับบักใหญ่นึง
ก็พอดีเพิ่นมาพอดีแต่สิเพิ่นสิอันนี้
ว่ากินตัวนี่
บัดเขาขายโลจักบาทบ่เฮ้ย
บ่ฮู้กัน
บ่ก็บ่ได้นี่ดอกหมายถึงว่าคันมันใหญ่คันมีคนมาซื้อจังซี่นะมันก็มีรายได้แม่นบ่ล่ะเฮาก็จับขายเฮาก็เลี้ยงไว้นี่ล่ะก็จังว่าสิเลี้ยงไว้ให้เรานั่นล่ะมันใหญ่ก็พอดีล่ะ
แต่ว่ามัน แม่น มีรายได้ แต่แรกๆก็ทดลองเลี้ยงก่อน
แม่โอ้ผู้ใดเพิ่นกิน
นี่คือ จังขยายพันธุ์คันมันเบิดก็ยังไป
โอ้ยรอโตก็รู้แล้วนี่เบิ่งแต่เฮาไปเห็นเขาเลี้ยงเนาะเฮาโซนโซนได้
คันรอบหน้าบาดนี้ คันชุดนี้เบิด ไปเอา บาดก็ไปเอาบักตัวละบาทมา ตัวน้อยกว่าเก่าแฮ่งได้หลายบาทนี่ 1,000ได้ตั้งหลายตัว เต็มกระชังพอดีเลยตัวก็ต้องมาให้อาหารเบอร์หน่อยได้บาดนี่
เนี่ย โอ้ยก็ซ้ำนี่ล่ะมันเหมือนอัน
กันซื่อๆดอก
จังกันมันอันนั้นอยู่มันฝนตกอยู่เว้าถึงว่าเอามากันนี่ซื่อๆดอก
นี่เขาไปเตียแล้วเขาเอากันไว้ได้นี่
ห่มอยู่นี่มันแดดเบิ่งสังเกตเอาคันแดดแห้งยังหาแนวมากันเอา โอ้เฮ้ยจ้า
นี่เดี๋ยว นั่นจังอันนี้
ต้มๆบ่
นี่
เมื่อวานไปฟาร์มมาต้มๆๆเพิ่นว่า ต้มๆเฮาต้มๆๆเพิ่นว่าไปเห็นอยู่ฟาร์มเขาบักหลายหนึ่ง
เอาซอตัวนี้ เอาไปบังไว้เลยมันบ่
เพราะว่าก็ดีละจังน้อยให้ได้ออกไป
เดี๋ยว
บ่กัน โอ้ยซ้ำนี่ก็ดูได้
โอ้
โอ้ยซ้ำพอเฮ็ดง่ายๆเฮาก็ว่าแต่มันเฮ็ดยากอีหยัง
ขังดีไว้บ้าน บ่ยากกันยังวะ
แม่เอาแมว
ซ้ำนี่ก็แล้วล่ะ
แม่เบิ่ง
โอเคครับหลังจาก มาจากเฮือนหมู่เรียบร้อย เพราะว่า ลงบ่อให้หมู่แล้วก็มาของเจ้าของ ก็จะประมาณนี้ แบบสูตรเร่งด่วนแล้วก็จบแค่นี้ล่ะ นี่ ก็จะจบแค่นี้ก็เฮ็ดเป็นสแลม มุงบ่ให้ฝนมันโดนแห้งส่วนเรื่องแดด ก็คงจะเป็นลำไร มันก็จะมีถือแห้ง เป็นบางช่วงช่วงเช้ากับช่วงแลง แดดจะค่อยลงแล้วก็ จะประมาณนี้ แดดช่วงกลางวันช่วงบ่ายมันก็จะ อยู่ประมาณเนี้ย หลังจากเฮ็ดให้หมู่แล้วช่วงเช้า หลังจากเข้าไปเอากบอยู่ฟาร์ม เอากบอยู่บ่อ แล้วก็จนมาถึงนี่จนเป็นขั้นตอนของเราให้อาหารเรียบร้อย ก็มาลงน้ำ มันก็จะ มีกลิ่นแล้วแดงแน่พอเฮาลงไว้ มีหัวอาหารลง มันก็ต้องทำความสะอาดมือต่อมือตามหลักเนาะ ถ้าไผบ่สะดวกก็ 2-3 มื้อให้ทำความสะอาดเทื่อ โอเคครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ช่องสมปีสมปุยเนาะ ฝากนำนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับนะกบก็อารมณ์ดี เล่นกับ มันจะเป็นย่อย ดำๆเนาะของสแลน มันก็คือว่าเป็นอาหารโดดอย่างเดียว ทั้งเบิด97ตัวตายไป3ครับ เอ้ยว่าแม่นตายไป2เหลืออยู่สรุปแล้วนับเช็คคักๆได้98ตัวตายไป2ตัวครับ ก็เหลืออยู่92ตัว โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ส่องสมปีสมปุยนี่นะครับเด้อ EP นี้ก็จงกล่าว คำว่า สวัสดีครับผม ก็ถือว่าจบไปครับ กับเอากบ มาลงบ่อ กระชังบก จะมีคลิปอะไรใหม่ๆก็รอติดตามและรับชม เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมก็ จะสวัสดีครับ